สวัสดีค่ะพี่น้องหรั่ง Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาผัดฟักทอง ผัดฟักทองค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ ไข่สองฟองค่ะ อันนี้เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว รสดีเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่หัวหอมนำ คั่วแล้วก็เจียวกระเทียมใส่ด้วยนะคะ อันนี้สูตรของข่อยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มักสูตรก็ ผู้ใดมักสูตรนี่ก็เฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อ ก็สิแซ่บอยู่ดอกว่า คั่วให้ฟักทองมันสุกก่อนค่ะพี่น้อง ฟักทองบ้านนี้สุกเร็วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนำค่ะพี่น้อง มันจั่งบ่แห้ง ฟักทองมันสิได้สุก อยากหยังก็เฮ็ดกินเองเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตอยู่ต่างแดน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีคนเขาเฮ็ดขาย คิดอยากอีหยังก็เฮ็ดอันนั้นกิน ก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดเป็นหม้อ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะพี่น้อง บ่มีขาย sweden ก็สิคั่วฟักทองให้มันสุกซะก่อนค่ะ จั่งสิเอาตีไข่ใส่ค่ะพี่น้อง นี่เอาไข่ใส่ ก็สิแซ่บอยู่ดอกว่า นี่ฟดอยู่ดวงดวงเลย อ๋อไข่ใส่ค่ะพี่น้อง ตั้งไว้มันเดือดค่ะพี่น้อง พอขัวไปมันแห้งละสีสันหน้าตามันก็สิออกมาจังซี่ค่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่โพดโพเนาะ แซ่บโพดโพค่ะพี่น้องเอ้ย คั่วไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อคั่วไปเรื่อยๆจนมันแห้ง สีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ค่ะพี่น้องเอ้ย คั่วไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องแล้วก็หรี่ไฟลงค่ะพี่น้อง ผ่อนไฟลง ถ้าอยากมันสุกไว้ก็ต้มก่อนจักหน่อย อันนี้บ่ได้ต้มเด้อค่ะ เอาลงผัดเลย เพราะว่าเนื้อมันอยากออกเป็นคือทรายนี่ค่ะพี่น้อง ไอ้ฟักทองบ้านเมือง sweden นี่ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง สีสันหน้าตามันก็สิออกมารูปแบบจังซี่เลยค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บโพดโพเลยค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ หรั่ง Channel เด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตามนำเด้อค่ะ คลิปต่อไปก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่แวะเข้ามาชมมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ